โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปาล์มมี่นะจ๊ะแล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน ark pc กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะฮะทุกคนก็วันนี้ผมพี่จะพาทุกคนไปจับเจ้า Chaos Dodorex กันนะผมว้าว ก็ Chaos Dodorex นะผมพี่เห็นมันมาตั้งแต่ อี พี สอง สาม สอง สาม อี พี ที่แล้วนะผมก็ยังไม่ได้จับเลยแล้วมันก็ค่อนข้างจะเท่มากนะผมเพราะฉะนั้นครับผมวันนี้เราต้องเอาซะหน่อยครับผมก็ก่อนหน้านี้พี่จับ Chaos เป็นแบบว่าตระกูลธรรมดามาแล้วนะผมตอนนี้ก็ต้องไปจับ Chaos ที่มันเป็นบอสกันแล้วนะผมโอเคครับผมทุกคนถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับผม อ๋อลูกยังอยู่เหมือนเดิมครับผมก็วันนี้จะไปจับ Chaos ก็ ไม่เอา Chaos ไปดีกว่าครับผมนะใช่ไหม เอา Chaos ไปจับ Chaos มันก็กระไรนี่นะครับผม Chaos นี่เป็น Chaos ตัวธรรมดาผมตอนนี้ก็ครบแล้วเหลือแต่ตระกูลบอสนะครับผมบอสก็จะมีพวกโดโดเล็กโดโดริปเปอร์นะครับผม แต่ตอนนี้เจอแต่โดโดเล็กนะครับผมก็ต้องไปจับโดโดเล็กก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวกี่ตัวอะไรไปดีเนาะ นี่เลยโอ้โหนี่ครับผมบอสไม่มีตระกูล Celestial นะฮะผมบอกไว้ก่อนนะฮะอ่าเผื่อใครอยากดูแบบว่าบอสตระกูล Celestial โดโดเล็กตระกูล Celestial อะไรเงี้ยมันไม่มีนะผมก็ Celestial จะเป็นตระกูลแบบตัวธรรมดาเนาะแต่ก็เท่ดีเนาะเฮ้ยตัวที่ใหญ่ที่สุดของ Celestial ก็คืออินโดมินัสเร็กนะผม อย่างเท่ครับผม <laughs> อวยลูกซะหน่อย แล้วก็ตระกูล Demonic นะผมก็ไม่มีนะผมพวกบอสนะผมก็ ดีครับผมตระกูล Demonic นะผมพวก ไฟทั้งหลายนะฮะเพลิงโลกันนะผมก็จะถูกควบคุมโดย Demonic Ripper นะผมว้าวอย่างเท่ครับผมทุกคน <laughs> ยังอวยลูกไม่จบ แต่ละ อี พี กว่าจะออกนะผมต้องอวยลูกก่อน <laughs> โอเคครับผมก็นี่จะเป็นตระกูลอัลฟานะครับผมบอสนะอ่าพี่ก็จะเป็นโดโดเล็กนะผมใครยังไม่ได้ดูนะฮะคลิปเก่าๆนะครับผมสองสาม อี พี นะครับผมแล้วก็เป็นลิงจ๋ออัลฟานะครับผมแล้วก็เป็นโดโดริปเปอร์นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตระกูลอัลฟานะแต่พี่ไม่เจอบอสตัวอื่นที่เป็นอัลฟาแล้วก็เลยต้องข้ามไปจับตัวอื่นก่อนครับผมโอเคครับผมโอเคหลายรอบแล้ว <laughs> วันนี้เอาตัวอะไรไปจับดีเอ่ย มันมากมายหลายก่ายกองเหลือเกินนะผมมันมาก เอ้ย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 ชัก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 ยังไม่จบครับผมนี่เลยนะฮะ ใครว่าคลิปที่แล้วพี่จะลืมไม่ลืมครับผมทุกคนโอเมก้าริปเปอร์นะครับผมจับมาแล้วนะครับผมว้าว เลเวลตอนก่อนจับก็พันสองใช่ไหม max นะครับผมก็เด้งพอจับเสร็จเด้งมาเป็นพันเจ็ดครับผมเลเวลอย่างเยอะ ตัวอื่นยังไม่เท่าเลยนะเว้ย ปิดชื่อก่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวมันจะพังเอานะครับผมก็นะผมพี่หลายพีแล้วคนบอกเรื่องเกี่ยวกับ เสียงพี่น็อตเสียงพี่อาจจะเพี้ยนไปหรือว่ามันอาจจะแตกหรือว่าอะไรก็แนะนำกันมาได้นะผมเสียงมันก้องหรืออะไรบางทีพี่ก็ไม่รู้เนาะพี่ก็ใช้ไมค์ตัวเดิมนี่แหละครับผมไมค์พี่ราคาสองร้อยเองนะเว้ยใช้มาตั้งแต่แคสใหม่ๆเลยนะผมจนปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ครับผม <laughs> เอาตัวไหนไปดีเอาตัวไหนไปดีเอามอท่าไปจับเคออสว่ะทุกคน ไปลูกพ่อ เออเออเออมอท่าครับผม search โอ้โหดูครับผมเฮ้ยมันมีสี่ตัวเลยเหรอ มันมีสี่ตัวเลยเหรอ ร้อยยี่สิบนะครับผมร้อยหกสิบอยู่ตรงนี้สามร้อยหกสิบอยู่ตรงนี้แล้วก็เจ็ดร้อยหกสิบครับผมทุกคนมันอยู่ที่ป่าแห่งความวุ่นวายนะฮะ ฉายานี้ก็ไม่ได้มาเล่นๆนะผมตรงนี้เขาเรียกว่าโซนป่าแห่งความวุ่นวายนะผมคือใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะจะไม่เข้าใจว่าทำไมมันคือป่าแห่งความวุ่นวายนะผมคือมันวุ่นวายจริงๆฮะแถวเนี้ย เออคนจะไปจับไดโนเสาร์เฉยๆเว้ยทำไมมันต้องมีอะไรนู่นนี่นั่นมาให้แบบก่อกวนให้วุ่นวายนะ <laughs> โอเคครับผมไปกันเลยดีกว่าครับผม มัวแต่บ่นอยู่บ้านนี่แหละไปอุ้ยมันไกลอยู่นะนั่นน่ะสีแดงเลยอะ สีแดงเลยว่ะทุกคน ไกลอยู่นะเว้ย โอ้โหเอ้ยแต่โหมาต้าบินแป๊บเดียวเถอะ ไม่ไกลมากครับผมคือจริงๆแล้วพี่ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรมากมายเลยนะผมเวลาพี่จะเล่นพี่ก็คือจับไดโนเสาร์ของพี่มาเรื่อยๆนี่แหละแล้วพี่ก็เอามาวิ่งเล่นตามสไตล์ของพี่นะผมเออไม่ได้ต้องการความวุ่นวายนะแต่มันวุ่นวายเองนะผม <laughs> เออโปรดเข้าใจครับผมทุกคนเฮ้ยบินแป๊บเดียวถึงแล้วอะ อะไรวะ มอท่าปีกใหญ่เกิน ยังไม่ได้ตีเลยมอท่าหนู โอ้โห เออโอ้โหเอ้ยอะไรเอ้ยท่าใหม่เหรอ เออท่าใหม่นะพี่โอ้ยโหยเคออสเคออสได้เสือด้วย ไหนดูดิดูดิมอต้า เออ เออจอโอ้โหโอ้โหโคตรเท่ ไหนตีเลสเที่ยวดิตีเลสเที่ยวโหไม่โดนว่ะ ไม่โดนตีเลสเที่ยวว่ะถ้ายืนพื้นจะเจาะได้ไหม อ๋อยืนพื้นจะเกี่ยวนะผมนั่นไง มันตัวน้อยไปว่ะ นี่ไงเจาะได้เจาะโอ้โหพันสี่ยังโดนน่ะ นะในเคออสตัวนี้เอ้ยโอ้โห เฮ้ยโดนเลยวะ เฮ้ยโดนเลยวะ <laughs> เฮ้ยโดนอะไรมืดๆอ่ะ เอ้ย เอา พลังแห่งความมืดครับผมแถวนี้คือตัวอะไรเอ้ยโอ้โห อีไอเจาะไปดิเจาะไปดิบอสเหรอ บอสเหรอบอสเหรอ มาผม เอาบอสด้าบุกตะลุยป่าตอนนี้อุ้ยโอ้นั่นไงข้างหน้า ข้างหน้าครับผมเอาแล้วครับผม chaos dodorex นะฮะ เจอแล้วว่ะเจอแล้วว่ะนี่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 หนู ไปกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนลูกอุ้ยโอ้โห จอดให้พ่อใกล้ไปไหมเนี่ย <laughs> จอดให้พ่อใกล้ไปปะเนี่ยเดี๋ยวดูมาแค่นี้แหละมอด้า บินมาให้พ่อแค่นี้แหละนะเดี๋ยวพ่อกลับไปพ่อให้ลูกอม <laughs> ไปลูกเออนั่นละ มาผมบอกเลยว่าเราจะไม่ทนให้มันความวุ่นวายแถวนี้ครับผมเฮ้ยตรงนี้ไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่นะ มันดูเงียบๆใช่ไหม เงียบจริงป่าวะอุ้ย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  อุ้ยโอ้โหมด อะไรกันนี้อะไรกันนี้อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจาะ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 นี่ไงโจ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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้โหโอ้ยโคตรเบื่อมดเอาจริงๆยังเบื่อ มา มาเกียอสคลิปนี้แหละเราจะไม่วุ่นวายครับผมเราจะรีบจับรีบไปเลย เออเกียอสโดโดเล็กโอ้ยสิบเจ็ดล้าน คุณพระช่วยกล้วยปิ้ง โอ้จะยิงโอ้โห โอ้โห โอ้โหเถอะ เราต้องอยู่ที่สูงไว้ครับทุกคนความปลอดภัยต้องมาก่อนนะ หลายคลิปแล้วนะที่พี่แบบนั่นไงนั่นไงนั่นไง มันใกล้มันไปอุ้ย เอ้า เฮ้ย <laughs> คืออะไรวะทุกคนที่เดียวเองเหรอวะคือเมื่อกี้พี่ไม่ได้ประมาทนะเว้ยไม่ใช่ว่าพี่บอกทุกคนว่าพี่จะไม่ประมาทแล้วก็ประมาทนะฮะแต่ว่าที่เดียวอะ แล้วชุดเกาะซีเลสเทียวอะทุกคนโอ้โหให้บ่นหน่อยเถอะ นัดเดียวเท่านั้นครับผม เออ โอ้โหอะไรวะงงเฉย จะไม่บ่นก็ไม่ได้จริงๆนะทุกคน พี่บ้าเอ้ยเดี๋ยวใส่ชุดก่อนเดี๋ยวกลับไปบวกกับมันรอแป๊บหนึ่ง จะบินไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ โอ้โห เอาเรื่องว่ะคือไม่ได้ประมาท <laughs> ไม่ได้ประมาทเลยจริงๆครับผมทุกคนและชุดเกราะดีลิเทียวที่มันกันไฟแบบอือหือ โอ้โห เหลือเชื่อว่ะทุกคน เอาเรื่องว่ะ เหลือเชื่อว่ะทุกคน นัดเดียวเท่านั้นนะผม คือประมาทไม่ได้เลยนะฮะแต่อย่างว่าเนาะมันเป็นระดับบอสนะผมแล้วก็เป็น chaos ซะด้วยนะฮะ โอ้โหดูมันดิดูมันดิแบบเหิมเกริมอย่างแรงอะ่ะแล้วเลเวลมันสูงไง ฮะ พี่ไม่ประมาทแล้วผมสูงขนาดนี้เองมาดิครับ อุ้ย อุ้ย อย่าสะดุดดิ อย่าสะดุดดิ เออยิงย้อยๆโอ้โหมันวิ่งเร็วครับผม <laughs> เรื่องของเรื่องคือมันวิ่งเร็วจะยิงมันยังไงวะเนี่ย เออ โอ้โหยโอ้โหยกูลงไปอีกแล้ว <laughs> โอ้โหจะจับมันยังไงวะเนี่ย คือพี่ลงไปพี่ก็ตายใช่ไหม ไม่ลงไปก็จะจับมันยังไงอ่ะ เนี่ยมันก็ไม่มาด้วยนะครับผม มานี่ดิมันต้องมันต้องใช้ปืนปืนก่อนปืนก่อนใช่ไหมมันไปไหน มันต้องใช้ปืนก่อนใช่ไหมมันไปไหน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  อือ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 ไอหนูกระหม่อมไอหนูกระหม่อม บอกเลยขึ้นรัวๆขึ้นรัวๆมาดิ มาดิ ต้องให้ใช้ปืนใช่ไหม อะไรอะไร อะไร ทำอะไรข้าไม่ได้สูงไป สูงไปก็ขอโทษสูงไปก็ขอโทษ สูงไปก็ขอโทษไอ้หนู สูงไปก็ขอโทษ <laughs> เอาใหญ่ฮะเอาใหญ่ฮะ เอาเอามานี่จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนมานี่ เออหลับกลางอากาศเรียบร้อยครับผมโอ้โหหลับซะสูง เออพอลงไปอยู่ด้วยพอลง <laughs> หุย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 นั่นไง นั่นไงโอ้โห โอ้โหโอ้โห อือหืออย่าให้กูออกไปได้นะ อืมอย่าให้กูออกไปได้นะหืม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  หืมอือหือเลเวลโอ้โหเลเวล โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออมาดิมา อยู่ตรงไหนอยู่เอ้ยไอทูดอนไอทูดอนไอทูดอนออก ระเบิดมาระเบิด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  อยู่บนหัวมั้งเนี่ยเออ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 เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดเออโดนกูอีก มึงไม่ไปไหนเลยเลยเนี่ย <laughs> โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยมันสลบอีกอุตส่าห์ขอตั้งแต่เริ่มแล้วนะผมว่าอย่าพบเจอกับความวุ่นวายนะฮะในคลิปนี้ครับผมแค่จะมาจับไดโนเสาร์แล้วไปวิ่งเล่นเฉยๆเนี่ย อุตส่าห์คิดไว้แล้วนะเราจะไม่พบเจอกับความวุ่นวายในคลิปนี้นะผมมันเอาจนได้ฮะไอ้ชายคนนี้นะผม เออแล้วลูกไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ใช่จมน้ำตายแล้วเหรอกีออสไม่ถูกกันกับน้ำนะผม เร็วเร็วเร็วให้ไวเลยกีออสไม่ถูกกับน้ำนะผม อยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนคิบเบิลคิบเบิลทิบเบิลสปิริตบอสเดโมนิกคิบเบิล เคออสบอสเออเคออสบอสเคออสบอส ให้ไวเลยให้ไวเลย เดี๋ยวเออโอเคเรียบร้อยครับผม ได้มาแล้วนะผม chaos dodorex นะผม ว้าวโหย ดูด้วยโอ้โหโคตรเท่ครับผมโอ้ยโอ้ยตกใจ <laughs> ลูกเดินเฉยๆตกใจนะใครจะไม่ตกใจดูมันดูมันเดิน มันเดินเร็วเกินไปไหม โอ้โหแล้วคือตีพี่ทีเดียวตายอ่ะทุกคน มันไม่ใช่เรื่องแล้วนะฮะทุกคนมันไม่ใช่เรื่องแล้วนะฮะ ในน้ำในอะไรเขาก็โอ้โหเร็วเหลือเกิน ต่อตอปผิด โคตรเท่ บอกเลยว่าโคตรเท่ครับผมโอ้โหดูขาก็ดีเลี่ยมมากๆเลยนะเป็นสีเหมือนโค้กเหมือนกันนะผมตระกูลเคออสจะสีเหมือนกันเลยนะฮะ โอ้โหอย่างเท่โดโดเล็ก เอาเรื่องว่ะมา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 ขี่เลยดีกว่าครับผมอย่าเชยชมนานนะ <laughs> เดี๋ยวความวุ่นวายมาเยือนนะผม โดโดเล็ก ต้องพิมพ์ว่าที่ขี่มันเยอะจัดนะผมได้มาจากการตีอะไรบ้างนะผมโอ้โหนี่ไง chaos dodorex จัดดิ จัดดิครับผม โอ้โหสเกลพลังตอนยังไม่ up level นะเว้ย คือแบบบึ้มบั้มอ่ะ มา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 ฟึบ นี่ไงครับผมได้มาแล้วนะโอ้โห chaos dodorex ครับผม โคตรเท่ครับผมนี่เลยนะฮะโอ้ย ตัวเป็นโค้กเลยนะครับผม โอ้โห มันเท่จริงๆนะฮะโดโดเร็กนะผมเอาเรื่องว่ะ มา คลิกซ้าย นี่ไงคลิกซ้ายกัดครับผมท่าเขานะฮะคลิกขวา เออเป็นไฟเพลิงครับผมไฟโดโดเล็กปกติแรงอยู่แล้วนะฮะโอ้โหอันนี้เป็นเพลิง เพลิงทมิฬครับผม นี่ไงกดซี นี่ไงกดซีนี่โอ้โห โอ้โหเอาครับผมเป็นบอลไฟนะฮะแล้วคือกดได้รัวๆด้วยนะเว้ย นี่ไงนี่ไงกดได้รัวๆกดได้รัวๆด้วยครับผมกด X กด X เป็นไฟสาดครับผม อ่ากด Control คิว อาร์ โอ้ไม่มีอะไรแล้วครับผมโอเค ถ้ามาเท่านี้ครับผมโอ้โหเสียดายเสียดายเออมันเหมือนกันหมดเลยยังไงวะเคออสเนี่ยไปครับผมมา มันจะได้ไม่เห็นตัวเองครับผม แล้วตอนนี้พี่อยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้โหต้องต้องกลับบ้านกลับทางไหนวะเนี่ยกลับทางนี้เลยเหรอเลียดทางเลยใช่ไหมมาดิมาดิ มาดิ ฮึด นี่ไงนี่ไงลงมาเป่าครับผมเฮ้ย origin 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 หมีเหรอ origin หมีเหรอแบบไม่ up level เลยนะครับผม มาดิมาดิอยู่ที่สูงกว่านี่ไงนี่ไงนี่ไง origin หมีเหรอมาดิมาดิเลเวลเท่าไหร่เฮ้ย เออเออเออเลเวลเท่าไหร่เลเวลเท่าไหร่หมี Origin หมีเหรอโอ้โหมามาดิตามมาดิตามมาดิ เอาครับผมเจอบอลเพลิงเรื่อยๆนะครับผมโอ้โห ไอ้ไอ้ดุแต่เริ่มเลยดุแต่เริ่มเลยนี่ไงนี่ไงมาดิ มาดิบอสแล้วไงวะบอส บอสบอสแล้วไงวะเออบอสโอ้โห เออเรียบร้อยโอ้โห เฮ้ยเดแบร์เลเวลเท่าไหร่วะมองไม่เห็น มองไม่ทันนะผมโอ้โหเมื่อกี้ไอ้หมี Origin นะผมเลเวลเป็นพันเลยมั้งนั่นอ่ะโอ้โหยังไม่ได้อัพเลเวลยังตายอ่ะ จุกกำลาบดิ นี่ไงนี่ไงตามดิตามนี่ไงนี่ไงโอ้โหเอาว่ะ ยังดูถึงว่ากัดพี่ทีเดียวตายนะผม โอ้โห โดนโดนโดนโอ้วิ่งเร็วด้วยวิ่งเร็วด้วย เออป่าพังครับผมบอกเลยนี่ไงนี่ไงโอ้โหเฟล็อกตัสเฟล็อกตัสอย่างห้าวหาญเฟล็อกตัสเหรอเฟล็อกตัสเหรอ อะไรข้างล่างข้างล่างนี่ข้างล่างอะไรกันข้างล่างอะไรกันไม่รู้แล้วผมอะไรเป็นอะไรฮะตอนนี้ใครทิ้งบอมอุ้ยพลังแห่งความมืดมาอีกแล้ว นี่ไงใครทิ้งบอมใครทิ้งบอมกูทิ้งบ้างครับผมทิ้งบ้างนะฮะนี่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 มาดิมาดิใครทิ้งบอม ไอ้ต้นต้นไม้พวกนี้ เผาทิ้งให้หมดครับผม ตัวอะไรตัวอะไรอืมโอ้โหโอเมก้าโอเมก้า นี่ไงนี่ไงเอาดิเอาดิโอเมก้าริปเปอร์โอ้โหโอ้โหเอาครับผมเฮ้ย ที่โดนเลยวะเนี่ย เอาอีกแล้วครับผมโอ้โหพลังความมืด ไอ้ไงนี่ไงกูโหเป็นถึงบอสเลยเว้ย กูเป็นบอส Chaos เลยนะไอ้หนูพี่เป็นบอสบอสเคโอ้โห มันเฟี้ยงไปทั่วเลยว่ะตัวอะไรวะ โอ้โหพี่เป็นบอส Chaos นะเว้ยไอ้หนู อย่ามาห้าวดิ อ้าวผมตอนนี้เราก็เดี๋ยวกลับบ้านไปเกาะท้ายกันนะฮะ มามา อุ้ยไอ้บอสข้างบนว่ะ อยากบวกว่ะ อยากบวกว่ะอือหืออือหืออือหือเอ้ยโอ้โหอะไรกันเนี่ย เอ้ยโอ้โหเราต้องเอ้าไอ้หุ่นยนต์อุตส่าห์จะอุตส่าห์จะช่วยอุตส่าห์จะช่วยโอ้โห เอาเรื่องว่ะ อุตส่าห์จะช่วยเฮ้ยไอ้บอสตัวนี้มันดีหรือมันร้ายทำไมมันยืนเฉยๆถ้ามันตีเราถ้ามันตีเราก็คือร้ายนั่นแหละอันนี้นี่เรียบร้อยไปดิ อะไรครับผม มองไม่เห็นนะ มันเป็นอะไรวะ อะไรอะไรอะไรใครตีพี่อะไรใครอะไรใครตีพี่เหรอ ไอ้ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงมาดิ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 ตัวอะไรนักหนาตัวอะไรนักหนา โอ้โหนี่เป็นบอสไม่ดีนะผมมันตีพี่นะฮะ นึกว่าเป็นบอสดีอุตส่าห์จะไม่หวด อุตส่าห์จะไม่หวดครับผม มาเดี๋ยวพี่จะเดินกลับบ้านเองเลยนะฮะตามแผนที่พี่ต้องตรงไปเรื่อยๆนะผมก็ถึงแล้วนะฮะ โอ้โหโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยกันไฟได้ไหมโอ้ยกันไฟว่ะกันไฟว่ะทุกคนโอ้โหมันกันไฟมันกันไฟเอ้าเฮ้ย ล่วงเลย <laughs> โอ้โหเจอไฟกันไฟแต่เจอไฟ Chaos ก็ไม่ไหวนะเฮ้ย แล้วพี่มาถูกทางหรือเปล่าครับผมก็ไม่รู้จังหวะนี้ก็ไม่รู้ไงก็ไม่รู้ไง อือเร็วเดินเร็วแบบนี้เดินเร็วแบบนี้ บึมบัมครับผมบอกเลย กลับบ้านถูกทางมั้วเนี่ย หวังว่าพี่จะมาทางถูกนะครับผมมาดิมาดิ เออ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 มามาตรงนี้ใครก็ได้ใครก็ได้ครับผมบอกเลยนี่ นี่เออเออเออทิ้งเพลิงไว้ครับผมทิ้งเพลิงไว้ทิ้งเพลิงไว้ เออเออเออเฮ้ยตรงนู้นอะไรแดงๆตรงนู้นอะไรแดงๆอะไรนะอะไรแดงๆอะไรแดงๆอะไรแดงๆดูแต่ชื่อขึ้นนะผมมองไม่เห็นตัวนะเอ้ยโอ้โหโดโดเล็กน้อยโอ้โหเอาว่ะ บอสดีโดโดเล็กว่ะ ไอ้ไงทิ้งเพลิงไว้ดิทิ้งเพลิงไว้ดิมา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 ดิ อะไรอะไรโดโดเล็กน้อยเจ้าเหรอ เหมือนเจ้าเหรอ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 ฮะเอเปกโดโดเล็ก ยาวดีครับผม โอ้โห เอาเรื่องว่ะ นี่ถ้าเกิดว่าพี่ไม่เปิดแผนที่นี้พี่จะไปถึงไหม <laughs> พี่จะไปกลับบ้านถูกไหมเฮ้ยกลับถูกนะเนี่ยเอ้ย เอาว่ะไอ้ปามี่เขาไม่หลงว่ะทุกคน โอ้โหตั้งแต่ ark มือถือแล้วนะผม ark มือถือก็ไม่หลงนะผมพอมา ark pc เขาก็ไม่หลงว่ะ เอาเรื่องครับผม เออในน้ำก็ปล่อยได้นะ โอ้โหรัวๆได้เลยครับผมเพลิงดาบินนะฮะ เอาเรื่องว่ะ เขาไม่หลงแล้วว่ะ <laughs> ใครจะมาเรียกไอ้ปานายปามี่โซโลตรงโซโลสองนี่ไม่ใช่แล้วนะผมดูด้วยดูด้วยว่าพี่มาถูกทาง ดูด้วยโอ้โหถ้ามันถ้าพี่ up speed ให้มันดีจะสุดมากเลยนะเนี่ย แค่นี้ก็วิ่งเร็วแล้วนะ แค่นี้พี่ก็ว่าวิ่งเร็วแล้วนะ อ้าวผมโอ้โหมาถึงบ้านแล้วนะผมเดี๋ยวเราเปิดโซนสุดท้ายกันครับผม มาเนี่ยก็แค่ขอการวิ่งเล่นอย่างเงี้ยใช่ไหมแค่ไปจับไดโนเสาร์มาวิ่งเล่นเนี่ยทำไมต้องวุ่นวายวะ <laughs> มาผมตอนนี้นะฮะแมตช์ท้ายมาแล้วผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหมันเดิน <laughs> เกมเพิ่ม speed มาสามร้อยทำไมมันเดินเร็วเกินวะเนี่ย ฮึด นี่ไงนี่ไงโอ้โหโอ้โหมันเดินเร็วมากเลยนะผมโอ้โหโอ้โหเพิ่มมาแค่สามร้อย อะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้นนี่พี่ไม่ได้กด speed เลยนะเว้ยดิ้นไง <laughs> โอ้โหจะลงเกาะแล้วนะผมโอ้โห ทางผ่านนะเป็นลาวาหมดเลยนะผมนี่ไงเดี๋ยวกด speed นี่กด speed มันจะเป็นงี้ไงมันจะเป็นงี้ไงอุ้ยอุ้ยโอ้โหตัวอะไรนะว่าตัวอะไรแบบไม่รู้โอ้โหโอ้โหถ้ากด speed นะผม เก่งว่าคอมพี่จะพังเอานะฮะเออเออมาดิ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 ล้อมคอกล้อมคอกล้อมคอก ไอ้ไงล้อมคอกไปดิเฮ้ยเออเออเออมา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 ยังไง ยังไงกันอะยังไงกันอะนี่ไงนี่ไงโอ้โหมันวิ่งเร็วเกิน ยิงยิงยิงไอ้ไอ้นี่ไงนี่ไงโอ้โหเอาครับผม โอ้ยตอนนี้โดนโดนลุมครับผมโดนลุมแล้วโดนลุมนี่ไงนี่ไงเออเออเอ้ยโอ้โห origin สองตัว โอ้ยตัวอะไรนะวะเนี่ยโอ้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 ยเรียบร้อย เรียบร้อยลูกพี่เออเออเออมาดิมาดิมาดิครับผม โอ้โหดูดู status ดู status ขึ้นด้วยดู status ขึ้นด้วยพัง พังพังคอมคอมโอ้ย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 พี่ตายอีก ดูโอ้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 ขอพ่อขี่หน่อย <laughs> นึกว่าตายอีกแล้วนะผมโอ้โห เมื่อกี้นะพี่ถูกลุมด้วยอะไรนะวะเนี่ย เออเออเออโอ้โห อือหือทำไมทำไม ทำไมเองโอ้โหตัวมันเล็กนะผมมันเลยไม่โดนอะไรนะเฮ้ยไข่อะไรเต็มพื้นเลยนะเหลืองๆนะ มาดิอะไรบึ้บบึ้บบ้ามบึ้บบึ้บบ้ามแจกไรแจกอะไรกันแจกอะไรกัน เออ นี่ไงนี่ไงมาดิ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 ครับผมโอ้โห status ขึ้นรัวๆนะตอนแรก นึกว่าจะตายแล้วแล้วนะผมโอ้โหแล้วพี่ถูกดีดออกมาอีกอะ ถูกดีดออกมาจากหลังนะผม origin สองตัวนี่ไง ไม่ไหวแล้วจังหวะนี้นี่ origin ไปไหนอีกแล้ว ไม่มาแล้วเหรอไม่มาแล้วเหรอไม่มาแล้วเหรอเมื่อกี้เห็นว่าห้าวเห็นว่าห้าวเห็นว่าห้าวโอ้โห มันเร็วจัดเลยนะฮะการเดินของมันนะผมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้อนพ่นไฟไม่โดนเขาหรือยังไงวะเนี่ย ทำไมมันดูลอยๆทำไมหนูดูลอยๆทำไมหนูดูลอยๆโอ้โหเหมือนมันตีไม่โดนต้องให้มันตีเองครับผม เออเออเออโอ้โหโอ้โห ค้างค้าง เนี่ยไม่มันดูเหมือนลอยๆว่ะดูดิ ตอนแรกยังเหมือนไฟมันโดนอยู่เลยนะผม ตั้งแต่อัพพลังมาใหม่เนี่ยไฟมันตีใครไม่โดนเลยนะฮะ อือหือ เนี่ยดูดิ บั๊กครับผมทุกคนโอ้โหถึงว่าทำไมไอตอนตอนแรกที่ origin ลุมนะผม กะไอตัวนั้นลุมทำไมถึงไม่ตายนะฮะโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองครับผม เดี๋ยวลงใหม่ก่อน โอ้โห โอ้โหมีบั๊กด้วยว่ะทุกคนโอ้โห ภาพบั๊กว่ะภาพบั๊กภาพบั๊กว่ะโอ้โหโอ้โห เออเออไม่ไหวไม่ไหวครับผมจังหวะนี้โมโหโมโหด้วยความโมโหเกาะท้ายมันไม่น้อยเหลือเกิน เกาะท้ายทำไมตัวมันโอ้โหเบาบางเหลือเกิน ไม่ทันได้เห็นก็ตายแล้วนะผม โอ้โหก็ว่าทำไมพลังมันไม่โดนใครเลยวะ โอ้โหหนูไอ้ดีตีพ่อเนี่ยทำไมโดนจ้ะ ไอ้ดีตีพ่อดีตีตึ้มเดียวโอ้โห ตีคนอื่นเขามาบักเฉยอย่างนี้ไม่ได้นะหนู อ้าวผมตรงนู้นไกลๆมีอะไรมันไม่ไหวแล้วนะฮะ โอ้โหทำไมเกาะท้ายมันช่างเบาบางเหลือเกินครับผม ต้องวิ่งหาต้องวิ่งหาของครับผม อะไรวะเนี่ย หนูโดนบักเหรอ มันจะโอ้ตอนยังไม่อัพตอนยังไม่อัพเวลยังโหดกว่านี้อีกนะครับผม คือพลังมันตีใครก็โดนนะแต่ตอนนี้พลังตีใครไม่โดนเลย เออมามาลูกโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอสมา มามาไอ้บอสออกินอสเหรอ เห็นแต่ชื่อเห็นแต่ชื่อมานี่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 วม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  เห็นแต่ชื่อเฉยๆโอ้โห โอ้โหเอาแล้วผมตอนนี้มันช็อต ช็อตแบบนี้พี่ชอบ มาดิสู้ใต้น้ำก็ได้อุ้ยโดนช็อตอีก โอ้ยหนูจัดการมาหน่อยหนูไอ้หนูไปไหนเออนั่นละนั่นละเอาดิมาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิครับผมต้องให้โดโดเล็กตีเองฮะ เอาแล้วผมตอนนี้โอ้โหไอ้บอส ไอ้บอสไอ้บอสเด๋อบอสเด๋อบอสเด๋อ เอาครับผมบอสโดนบอสโดน โดโดหนูโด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  เอออยู่กับที่บ้างอยู่กับที่บ้างพอจะไม่ไหวแล้ว <laughs> เออโดนเลี้ยงตัวไปดิเลี้ยงตัวไปดิอยู่ไหน โอ้ยเอโด ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นขอขอพ่ออยู่ด้วยขอพ่ออยู่ด้วยจะได้ปลอดภัยจะได้ปลอดภัยมีสองสบายกว่ามีสองสบายกว่าหืมอืมโดนช็อตอีกแล้ว อะไรวะเฮ้ย โอ้โหมันโดนช็อตครับผมทุกคน อุ้ย อุ้ย เอาตายได้นะเนี่ยอุ้ยโดนช็อตโอ้ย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  โอ้ยเรียบร้อยโอ้ยเรียบร้อยไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นเลยโอ้ย นี่ข้างล่างทะเลเพลิงหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห เอ้ย เอาแล้วครับผมตอนนี้โดโดเล็กบวกกับบอสเองครับผมหนูมันต้องตีลูกน้องมันก่อน เขาบอกมาว่ามันต้องตีลูกน้องมันให้หมดก่อนหนูถึงจะตีมันเข้าโอ้โหไปยืนดูอยู่ห่างๆได้ไหมเนี่ย โอ้โหแมงกะพรุนก็เยอะเหลือเกิน โอ้ยมันต้องตีลูกน้องมันก่อนหนู ไม่ไหวแล้วตอนนี้ต้องช่วยลูกแล้วผม ลูกไม่ฟังพี่เลย ยิง ยิงดิเออ ไม่ฟังพ่อเลยเนี่ย ไปไหนอะลูก <laughs> เออนั่นแหละนั่นแหละบนหัวมันนั่นแหละบนหัวมันนั่นแหละเออ ยิงไปดิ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  นี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เอาครับผมนี่เป็นไงอะถ้าพี่ไม่ตีลูกน้องมันให้หมดมันก็จะไม่ตายใช่ไหม โดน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 ดิโดนดิโดนดิ ทีเดียวครับผมเรียบร้อยฮะ final boss เบาไป เอาจริงๆเหมือนมันโดนบั๊กนะผมอุ้ยเอาลูกพ่อโดนช็อตว่ะ เฉย <laughs> เฉยครับผมเอาจริงๆนะเหมือนมันโดนบั๊กนะผมทุกคน ก่อนหน้านี้มันฟันมันตีอะไรก็แบบหายหมดเลยนะแต่ตอนนี้โอ้โห โอ้โหเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะไอ้ตรงนั้นเก็บไว้ให้คนอื่นเขาตีบ้างเฮ้ย ไอ้บอสป่าเว้ยไอ้ดุเอาเรื่องว่ะโอเคครับผม โอ้ยมันวิ่งแรงเหลือเกิน โอเคครับผมวันนี้ก็เป็นการจับเจ้าอันฟาไอ้ไม่ใช่ วันนี้ก็เป็นการจับเจ้า Chaos Dodorex นะผมเรียกได้ว่าโอ้โหงงกันเลยนะฮะคือ ก่อนที่จะอัพเลเวลนะพลังมันยังแบบเหลือล้นเลยแล้วก็ตีใครก็โดนนะผมแต่พออัพเลเวลไปเหมือนมันบั๊กว่ะ มันตีไม่ค่อยโดนนะผมไม่งั้นตัวอื่นๆนี่โดนกำลาบในทีเดียวแล้วนะผมโอ้โหแต่พอพี่ลงจากหลังหลังมันนะผมก็เหมือนมันหายบั๊กนะผมก็ไม่รู้ทำไมครับผมโอเคครับผมก็วันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับผม นี่นี่นี่ นี่นี่ดูพลังดูพลังเขาด้วยโอ้โหแล้วมันใช้ได้รัวๆเลยนะเว้ย เฮ้ยเพลิงโลกันว่ะ